วันนี้พี่หมีมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นหม้อไฟ เขาว่ากันว่าเป็นร้านเก่าแก่ย่านลาดพร้าว ดูจากหม้อไฟก็รู้ว่าเก่าแก่แค่ไหน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง คิดอะไรไม่ออกก็สั่งรวมไว้ก่อน ที่เราสั่งมาจะเป็นหม้อไฟเนื้อรวม มีเนื้อสดเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วลูกชิ้น แล้วก็เครื่องใน น้ำจิ้มสูตรของทางร้านบอกเลยว่าเด็ดมาก กลมกล่อมเปรี้ยวหวานครบรส หม้อไฟที่นี่เขาจะเป็นสูตรต้มแซ่บต้มยำอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนเวลาเรากินขาไก่ซูเปอร์อะเขามีถั่วงอกมาให้ด้วยนะ แต่ว่าไม่กินผักก็เลยไม่ได้ต้มเลย นี่คือเนื้อตุ๋นที่เขาให้มาในหม้อ เนื้อสดก็ลวกกินเองได้เลยชอบความสุกระดับไหน เอ็นแก้วมันหนึบหนับหนึบหนับจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วน้ำซุปที่นี่เนี่ยเขาก็เติมได้เรื่อยๆเลยนะ บอกเด็กเสิร์ฟได้เลยเขาก็จะมาเติมให้ อันนี้เราสั่งแยกมานะ เครื่องในที่นี่เขาทำมาดีมากๆเลยนะ ไม่มีกลิ่นสาบเลย ตุ๋นมาอย่างเปื่อย โต๊ะไหนๆมาก็ต้องเติมข้าวอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันอร่อยจนหยุดไม่อยู่ ราคาหม้อไฟเนื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยสำหรับ สอง คนกินนะ ถ้าจะเพิ่มอย่างอื่นก็เริ่มต้นที่จานละ แปดสิบ ก็ถือว่าอร่อยสมราคา พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลาดพร้าว ชื่อว่าร้านสมบูรณ์ไทย ที่ร้านรับเงินสดเท่านั้นนะ สามารถจอดรถได้ที่บิ๊กซีลาดพร้าว แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมาก็ถึงร้านเลย